โครงการชลประทานจังหวัดศรีสะเกษแจ้งเตือนน้ำหลากโดยได้ปักธงเหลืองหลายพื้นที่หากพบจุดวิกฤตจะยกระดับปักธงแดงแจ้งเตือนขอให้ติดตามประกาศจากทางราชการ วันนี้ครับ ยี่สิบเจ็ด กันยายนนายจำรัดสวนจันทร์ผู้อำนวยการโครงการชลประทานจังหวัดศรีสะเกษเปิดเผยว่าปัจจุบันอ่างเก็บน้ำตามแนวชายแดนสิบหกแห่งมีปริมาณน้ำเกินระดับกักเก็บแล้ว
และพายุนะครับในเป็นพายุของ บัวลอยนะครับซึ่งตอนนี้
สิบสอง แห่ง
ณวันนี้อยู่ที่ประเทศสุรินทร์
ส่งผลทำให้ลำห้วยทับทันมีน้ำล้นตลิ่งแล้ว
คาดว่าจะเข้าสู่ประเทศเวียดนาม
ขณะนี้ก็ได้มีการประกาศเตือนภัยนะครับธงเหลืองในหลายพื้นที่หากพบจุดใดที่มีน้ำวิกฤตก็จะยกระดับเป็นธงแดงเพื่อเตรียมอพยพครับ
วัน
ขณะเดียวกันครับโครงการชลประทานจังหวัดศรีสะเกษก็ได้เปิดประตูระบายน้ำเขื่อนหัวนาอำเภอกันทรารมทั้ง สิบสี่ บานเต็มกำลังนะครับเพื่อระบายน้ำหลังที่ว่ามีฝนตกต่อเนื่องหลายวันและปริมาณน้ำจากเทือกเขาพนมดงรักไหลล้นสปริงเวย์นะครับโดยชลประทานจังหวัดศรีสะเกษคงเฝ้าระวังสถานการณ์อย่างใกล้ชิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงพร้อมติดตามพายุลูกใหม่บัวลอยนะครับที่จะเข้าเวียดนามเร็วๆนี้นะครับและก็มีแนวโน้มส่งผลกระทบภาคอีสานนะครับช่วง ยี่สิบแปดถึงยี่สิบเก้า กันยายนนี้ประกอบกับฤดูฝนปีนี้คาดว่าจะยาวถึงพฤศจิกายนอาจจะทำให้มีความเสี่ยงน้ำหลากสูงขึ้นนะครับ
อ่างเก็บน้ำนะครับประมาณ สิบสอง แห่งจาก สิบหก แห่งใน ชายแดนเนี่ยนะครับตอนนี้เนี่ยเกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับก็คือลุ่มน้ำลำห้วยทับทันนะครับซึ่งมีต้นน้ำมาจากจังหวัดสุรินทร์นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยนะครับ เป็นเทือกเขาพนมรักเช่นกันนะครับทำให้กระแสน้ำนะครับมีความรุนแรงนะครับแล้วก็วันนี้นะครับเป็นวันแรกที่จะเกินระดับเก็บกักหรือเกินระดับตลิ่งนะครับก็ได้เฝ้าเตือนได้แจ้งประชาสัมพันธ์เฝ้าเตือนราษฎรไปแล้วเมื่อคืนนี้นะครับส่วนผมคิดว่านะครับอาจจะมีร่องความกดอากาศต่ำหรือพายุดิพชันมาอีก หนึ่งถึงสอง ลูกนะครับแต่จังหวัดสุรินทร์เนี่ย ก็ขึ้นแดงแล้วนะครับก็คืออาจจะเกินเก็บกัก ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วโดยเฉพาะแล้วก็มาศรีสะเกษเราตรงนี้นะครับก็ก็เกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เช่นกันครับทำให้
นายจำรัดสวนจันทร์ผู้อำนวยการโครงการชลประทานจังหวัดศรีสะเกษ
ของ จังหวัด ด้วยนะครับอันนี้เป็น
ยัง เปิดเผยอีกนะครับว่าระดับน้ำแม่น้ำมูล
ที่มา ครับใน
ที่สะพานหาดนางเหงาอำเภอกันทรารมน้ำได้เพิ่มสูงขึ้นจนท่วมแพอาหารกว่า หนึ่งร้อย แห่งจนต้องหยุดให้บริการชั่วคราวจึงขอแจ้งเตือนพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะพื้นที่ลุ่มต่ำและใกล้แม่น้ำลำคลองให้ติดตามประกาศจากกรมชลประทานและกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิดอีกทั้งขอให้เตรียมอพยพและขนย้ายสิ่งของขึ้นที่สูงหากมีการยกระดับเป็นธงแดงนะครับชัดชัยโพมาศถ่ายภาพกิตภาสกล้วยนิดข่าวสุพิชัยหลาสกุลประชาสัมพันธ์จังหวัดศรีสะเกษรายงาน